ครับ สวัสดีครับ ผมเซลล์ปั๊กนะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุตังปักอำนาจเจริญ วันนี้ปั๊กจะมารีวิวรถ cab4 Z นะครับคันจอดที่อยู่ด้านข้างของปั๊กนะครับผมจะเป็นสีขาวไซบีเรียนนะครับผม คัน นี้นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 Max Force นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับให้แรงม้ามาอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับที่ 3,600 รอบนะครับผมส่วนแรงบิดนะครับก็คือให้มา เต็มมากเลยนะครับอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 1,600 ถึง 2,400 นะครับผมตอนนี้ก็คือจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแรงม้าแรงบิดนะครับผมก็คือจัดเต็มมาเลย การออกแบบด้านหน้าก็คือเหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับผมไฟตัดหมอกนะครับผมไฟหน้าก็คือไฟต่ำไฟสูงนี่หลอดเดียวกันพร้อมไฟหรี่นะครับผม และก็ไฟตัดหมอกของเราจะอยู่ด้านล่างนะครับผมตัวนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านข้างตัวรถนะครับผมตัวนี้ล้อแม็กของเรานะครับจะเป็นขอบ 16 นะครับล้อแม็กอัลลอยนะครับผมและก็ด้านข้างตัวหนังสือจะเขียนว่า cab4 นะครับผมตัวนี้ก็คือ ยืนยันว่าเป็นตัวรถ อีซูซุ cab4 ส่วน กระจก ก็คือไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับออกแบบให้มีความสวยงามนะครับผม และก็พิเศษที่สุดนะครับสำหรับเกียรติ Z นะครับผมก็คือ ก้านปัดน้ำฝนตัวนี้ ที่ฉีดน้ำฝนนะครับจะอยู่ที่ ก้านปัดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเวลาฉีดจะไม่ ทะแยงตานะครับผมเวลาน้ำจะไม่พุ่ง มาบังสายตานะครับผม ขยับมาด้านหลังนะครับผมตัวนี้ ส่วนกระบะของเรานะครับกระบะของเราจะขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับขนาดใหญ่มีความทนทานกว้างขวางนะครับสำหรับการบรรทุกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้กระบะของเรานะครับผม มาดูด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายของเรานะครับผมตัวนี้ไฟเบรกของเรานะครับไฟเบรกก็คือไม่ใช่ไฟเบรกไฟถอยนะครับผมไฟถอยจะเป็นแบบ3ชั้นนะครับเป็นไฟแบบ LED นะครับผมมองเห็นชัดเด่นไกลนะครับผมและมีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ ไฟเบรกของเราจะอยู่ด้านบนนะครับผมก็คือมองเห็นชัดเด่นไกลนะครับผมไฟเบรกของเราจะเป็นไฟเบรกแบบ LED นะครับผมตัวนี้ ก็คือตัวนี้รู้ได้ไงว่าเป็นรุ่นไหนนะครับดูจากสติกเกอร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 Max Force ตัวใหม่นะครับผมเกรด Z นะครับผมตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูห้องโดยสาร ตอน 2นะครับผมตัวนี้มีอะไรพิเศษนะครับผม สำหรับห้องโดยสารตอน 2 ก็คือตอนหลังนะครับตัวนี้ของเราจะเป็นเบาะหนังนะครับจะเป็นคู่แม็กเฉพาะคู่หน้านะครับผมพิเศษด้านหลังก็คือจะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับผมตัวนี้2ฝั่งนะครับพร้อมที่ เสียบชาร์จสายนะครับจะเป็น Type C นะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้คนด้านหลังก็คือชาร์จโทรศัพท์เล่นได้เลยนะครับผมตัวนี้โอเคเดี๋ยวไปด้านในห้องโดยสารข้างบนนะครับ ครับผมส่วนห้องโดยสารของเรานะครับผมตัวนี้ คอนโซลของเราก็คือออกแบบใหม่หมดเหมือนกันนะครับผม และก็หน้าจอของเราขนาด 8 นิ้วนะครับก็คือมองเห็นชัดเห็นไกลก็คือเล่นง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS และ Android นะครับผมส่วนแอร์ของเราจะเป็นแอร์แบบ manual นะครับก็คือปรับปกติได้เลยนะครับผมเกียร์ของเราจะเป็นเกียร์ 6 speed นะครับผม และก็เกียร์ถอยอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับผม รุ่นนี้พิเศษมายังไงก็คือเบาะของเราจะเป็นเบาะหนัง ส่วนพวงมาลัยของเรานะครับผมตัวนี้ก็คือพวงมาลัยก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวหนังนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นตัว เพิ่มเสียงลดเสียง ส่วนตัวนี้จะเป็น Cruise Control ตัวล็อกความเร็วนะครับผมตัวนี้ และก็รุ่นนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ ควบคุมลงทางลาดชันนะครับผมตัวนี้จะมีมา กับรถเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุม ลงทางลาดชันออกตัวบนทางลาดชัน ออกตัวขนาด เวลาฝนตกถนนลื่นจะมีระบบช่วยให้นะครับตัวนี้นะครับ และก็หน้าจอของเรานะครับผมตัวนี้หน้าจอของเรา MID ของเราขนาด 7 นิ้ว ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ ก็คือมองเห็นชัดเห็นไกลใช้งานง่ายนะครับผมตัวนี้ โอเคเดี๋ยวไปด้านหน้านะครับผม สำหรับตัว cab 4ตัวนี้ก็คือสรุปง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นตัว 4 ประตูตัวต่ำก็คือเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับถ้าสนใจยังไงก็คือติดต่อปักได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ